ช่วยกันครับช่วยกัน วางตำแหน่งกลวยไกลไว้นิดนึงบนนะครับบน
ก็อย่าขี้เกียจดิ
ทำการยืดคลายกล้ามเนื้อก่อนการเล่นกีฬาครับ มาครับพร้อมหรือยังครับ
แล้วจะวิ่ง
ครับท่าแรกเอามือจับข้อเท้าครับสองข้างก้มลงครับก้มลงครับ ยืดกล้ามเนื้อขานะครับตอนนี้น้องกายทำถูกนะครับพี่ก้าวแล้วก็เอามือจับที่เข่าด้านหน้า ก็วิ่งวอร์มร่างกายนะครับกาย เด็กแบบนี้ก็ให้วิ่งสัก5 นาทีก็พอครับ อะไรลูก
มันแก้บุ มันแก้บุอุบุ อุบุวา
โอเคพักดื่มน้ำได้ลูก วิ่งซิกแซกแล้วก็กระโดดข้ามรั้วนะลูกแล้ววิ่งกลับทำ3 รอบพร้อม สัญญาณ ชึบไป ไป
เรามี
กายไปเลยรอบที่2ลูกของหนู ฝั่งตัวเตี้ยเลย
2 3 4 5
โอเคมายก2วิ่งซิกแซกได้ดิพี่กายครับ ไปอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง ทดสอบความอึด ไปเลยน้องกาย
1 2 3
กายถอยแล้วนะครับเหลือแต่พี่ก้าวที่ยังมีความมุ่งมั่นอยู่ มาครับ ไหวไหมไหวไหม นี่จะออกแนวเจ้าเล่ห์นิดนึงนะครับวันนี้พี่กาย ไปเลยน้องกายอีกรอบนึง พี่ก้าวพักแล้วน้องกายอีกรอบนึงวิ่งซิกแซกก่อนนะ กระโดด กระโดดครับ โอ้ย <laughs> อันนี้จะเป็นการฝึก speed ต้นนะครับ เป็นการ speed ระยะสั้นๆนะครับก้าวกับกายแข่งกันนะลูกนะ กระโดดตบ5 ครั้งแล้วก็วิ่ง2 รอบนะลูก
2 3
มาครับมา ครับกาย speed เลยแข่งกับพี่ก้าวเร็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 ว หลังจากที่บอกว่า พี่ก้าวชนะนะครับน้องกายก็มีอาการ เสียใจ เป็นการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับผมอ้อมกรวยนะครับแล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับฟังเสียงนกหวีด มาครับมา เลี้ยงลูกบอลนี่ลูก <laughs> เอาลูกบอลไปด้วยดินี่ทำเหมือนพี่ก้าวนี่ โอเค รอบนี้จะเป็นรอบไม่ต้องเลี้ยงฟุตบอลนะครับแต่อุ้มลูกฟุตบอลวิ่งอ้อมหลักนะครับ 2 1 ไก่ดูจะไม่ค่อย ฟังคำสั่งเท่าไหร่นะครับวันนี้โอ้ทำแล้วครับทำแล้วไก่ไปเลยไปเลยไปเลย
หนูดีน้องอาจารย์
ฝึกรอบสุดท้ายครับการทำงานเป็นทีมนะครับ
หนูเอาก่อนไหมน้องน่าจะไม่ทำ
<laughs> โอ้โหวิดพื้น โอ้โห ทำได้ไงอะ
สลับขา
สลับขาด้วย เนี่ยครับเวลาเราสั่งเราจะได้ผลลัพธ์อีกอย่าง <laughs> โอเคไหม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเข้าที่ เข้าที่
เราจะสั่งไง บอลครับ
ฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกันอันนี้ฝึกเป็นทีม พี่ก้าวไม้แรกนะ
แล้วจับมือพี่นะ
ก้าวไม้แรกนะกายไม้สอง มาพี่ก้าวเร็ว
ได้ใจว่า
กายวิ่งตามมาไหม ก็มาสัมภาษณ์หลังการฝึกซ้อมครับ เหนื่อยไหมครับพี่ก้าววันนี้หลังจากหยุดไปหลายวันเหนื่อยเพราะว่าฟันหนูหายไปหนึ่งซี่หรือเปล่า
เหนื่อยครับ ไม่
ไม่ใช่เนาะน้องกายล่ะเหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
วันนี้ดูหนูเจ้าเล่ห์มากเลยนะ หนูชอบไหม มาฝึกซ้อมฟุตบอล
ชอบแต่ก็เหนื่อยอยู่
ครับอยากชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันไหม พี่ก้าวชวนเพื่อนๆลูก
มาออกกำลังกายกันไหมครับ
วันนี้เอาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
แต่
กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ